เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
มาแล้ว
ว้าว
เบ๊นโบ๊ทเป็นเพื่อนกัน
ใช่แล้วล่ะ
และเป็นเพื่อนกับทุกคน จริงๆนะ อาจมีบางครั้งที่ซนไปบ้างแต่เบ๊นโบ๊ทเป็นเด็กดี
นิดเดียวนะ
ใช่แล้ว
ใครก็ชอบใครก็รักถ้าพบกับเขาสองคน เบ๊นโบ๊ทสอนภาษาอังกฤษ สอนให้เป็นเด็กดี เบ๊นโบ๊ทให้ความรู้ ให้ความสนุก
สนุกนะ
เบ๊นโบ๊ทมีแต่สิ่งที่ดี ให้เธอมากมาย จริงๆนะ
ใช่แล้ว
เบนโบ๊ทโชว์มาแล้วครับ
เบนโบ๊ทโชว์มาแล้วครั บ พบกับพวกเราได้เป็นประจำที่เก่าเวลาเดิมที่ช่อง สิบสาม ทุกวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
วันนี้ถ้าใครไม่ได้ดูต้องเสียใจแน่ๆเลยเพราะโบ๊ทมีการ์ตูนสนุกๆมาฝากน้องๆทุกคนด้วยละ
เอาล่ะอย่ามัวเสียเวลาอยู่เลยเดี๋ยวน้องๆจะรอกันนานนะ
งั้นเราไปดูเรื่องแรกกันเลยดีกว่า
งั้นเตรียมตัวให้พร้อม
งั้นเตรียมตัวให้พร้อมไปดูกันเล
ไปดูกันเลย
ย
สนับสนุนโดยชุดนักเรียนตราสมอ พี่ตราสมอมาแล้วครับ วันนี้มีละครหุ่นสนุกๆมาฝากน้องๆด้วยล่ะ อยากดูกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ งั้นไปดูกันเลย
โอ้ดูสิ
โอ้ดูสิ
ป๊อกแป๊กของป๊อกกันน่ารักอยู่แล้วป๊อกแป๊กมานี่เร็ว
เออ ใช่ใช่ใช่
เออ ถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงเหมือนกับป๊อกบ้างก็ดีนะสิ เวลาที่อยู่คนเดียวจะได้ไม่เหงาอ่ะอืมดีจริงๆเลยนะ
อ่าใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วโบ๊ทจะได้ไม่เหงายังไงล่ะ
อ๋ออ้าวป๊อกมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
โอ้ยก็มาทันตั้งแต่ได้ยินโบ๊ทพูดอยู่คนเดียวนี่แหละอยากเลี้ยงหมาใช่ไหมล่ะ
อ๋อ โอ้ป๊อกแป๊
ขอคำแนะนำปรึกษาจากป๊อกได้นะรู้หรือเปล่า
ก โบ๊ทก็อยากเลี้ยงสัตว์หรอก แต่ว่าโบ๊ทไม่อยากเลี้ยงหมา โบ๊ทไม่ค่อยชอบขนมันเท่าไหร่ แต่เอ๊ะโบ๊ทจะเลี้ยงอะไรดีอะ
หืม ก็เลี้ยงปลาสิโบ๊ทแหน
ฮะ เลี้ยงปลาอ๋อดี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 โบ๊ทชอบปลา เอ๊ะแต่โบ๊ทจะเลี้ยงได้เหรอเนี่ย
เลี้ยงได้สิปลาแค่นี้เลี้ยงง่ายกว่าเจ้าป๊อกแป๊กตั้งเยอะเลยรู้หรือเปล่า
ฮะ ฮะจริงเหรอเอองั้นเราไปซื้อปลามาเลี้ยงกันเลยดีกว่านะไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเล ย โอ้ดูสิดูสิ
โอ้ น่ารักจังเลยอู้สีแดงสวยจัง
เยี่ยมมากโบ๊ท ดูสิดูสิเห็นไหมล่ะ ปลาทองเนี่ยพอเอามาใส่ขวดโหลดูสิสีสันมันสวยสดสดสวยอุ้ยน่าดูน่าชมทั้งนั้นเลยป๊อก
อืม อ่า เออจริงด้วย
ป๊อกชอบป๊อกชอบดูสิตรงนี้ชอบมากเลยอืมเป็นไงล่ะโบ๊ทชอบหรือเปล่า
เออ อู้ จริงๆด้วย เออชอบมากเลยดูสิไม่น่าเชื่อเลยนะว่าโบ๊ทจะได้เลี้ยงสัตว์แล้วเนี่ยนะโบ๊ทว่าจะดูแลมันอย่างดี
ฮะ อ้าว
อ้
เลย
ว่าไงกันว่าไง
าว
ฮะ
กันมีอะไรดีๆให้ดูเหรอโทรให้รีบมาเนี่ยฮะ
ก็นี่ไง
อืม
อุ๊ยปลาทองสวยจังเลยของใครน่ะ
อืม
ของป๊อกเหรอ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ของโบ๊ทต่างหากล่ะเบนแน
ฮะ
อืม
น
ฮะของโบ๊ทเหรอ
ของโบ๊ทเหรอ
ใช่
ฮะ
อ่ะ
แล้ว
จริงเหรอ
ใช่แล้วทำไมแปลกใจอะไรอ่ะฮะ
อ้าวก็แปลกใจสิก็ไม่เคยเห็นโบ๊ทเลี้ยงสัตว์นี่นา อืมแล้วโบ๊ทจะเลี้ยงได้เหรอดูสิขวดที่ใส่ก็แคบจังเลยมัน
ฮะ
ฮะ
คงอึดอัดน่าดูเลยนะเนี่ย
โอ้ยแคบที่ไหนตัวเล็กนิดเดียวก็มีอยู่ตัวเดียวสองตัวอยู่ด้วยกันก็ไม่เห็นมีอะไรนี่
อืม
ฮะแต่เบนว่า
แค่นี้เอง
อ๋อ
นะแคบจริงๆนั่นน่าสงสารมันออก
เฮ้ยแคบจริงหรือเปล่าอ่ะป๊อก
โอ้ยบอสอย่าไปเชื่อพวกนี้พวก
แคบแคบ
ฮะ
เขาไม่เคยเลี้ยงสัตว์ไม่รู้เรื่องหรอกเนี่ยให้อาหารมัน
แคบ
ฮะ
เยอะๆนะแล้วก็ครบทุกมื้อด้วยเหมือนจะ
ฮะ
พูด
ป๊อกแป๊กยังไงล่ะเนี่ยใส่เข้าไปเยอะๆเลยมันจะได้กินอิ่มๆยังไงล่ะบอสบอสเข้าใจหรือยังเนี่ย
ฮะ อ๋อเหรอเหรอเหรอ นี่แน่นี่แน่ได้เวลาอาหารแล้วเจ้าปลาน้อยมากินนี่แล้วนี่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 เอ๊ะอิ่มหรือเปล่านะ
อืม
อืม ข้อนี้ยากจังเลย
อืม เอ๊ะป๋าเป็นยังไงบ้างอะโบ๊ท
ฮะฮะปลาเหรออ๋อสบายดีสบายดีอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีมากเลย
เอ๊ะ โบ๊ทนี่เก่งจังเลยนะเดี๋ยววันหลังแนนจะแวะไปดูนะนะ
อืม โอ้ได้เลยแนนไปเลย
ดีจ้า
ไปกันเยอะๆเลย
เออเออเออเบนเบนด้วยนะเบนด้วยนะไปด้วยนะ
เออได้เลยได้เลยทำการบ้านกันก่อนนะ
อะ
อึ๊บอ่า สดชื่นจริงๆเลยฮ่าว่ายังไงเจ้าปลาทองหิวอีกแล้วใช่ไหมล่ะนี่นี่นี่มากินอาหารซะดีๆกินเยอะๆเลยน่าจะได้อ้วนๆยังไงล่ะนี่นี่เอาอีกเยอะๆเลยอิ่มหรือเปล่านะอ้าวไม่พอใช่ไหมล่ะเอาอีกเอาอีกเอาอีก
อ่าบอสปลาทองเป็นยังไงบ้างล่ะอ้วนท้วนสมบูรณ์ดี
อืม
เอ๊ะ
หรือเปล่า
โอ้ยแน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยวไปดูเองก็แล้วกันก็โบ๊ทเลี้ยงตามที่ป๊อกแนะนำมาแล้ว
งั้นเยี่ยมมากต้องตัวโตแน่ๆเลยล่ะไป
อืม
อืม
ดูกันดีกว่า
ปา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 รีบเดินไปดูกันเบนน่ะไม่ได้มาดูเลยนะ
ไปไปไปดูปลาทองดีกว่า
ไปเลยไปเลยมาเลยมาเลยตามมาเลย
แนนตามมา
เออ
ทางนี้เลยนี่ไงปลาทองของโบ๊
ดูสิดูสิดูสิไหนไหนอยู่
อ๋อ
ทอ่ะ
ไหนนะ
อ๋อ
ฮะ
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 นี่มันยังไง
ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
หงายท้องหมดเลยดูสิ
อ๋อ
นั่นนะสิทำไมถึงเป็นอย่างเงี้ยมันตายแล้วนะสิ
อ๋อ ไม่ใช่นะมันไม่ได้ตายนะจะตายได้ยังไงอะเมื่อวานยังดีๆอยู่เลยนี่นะโฮ้ยปลาทองของโบ๊ทอะ
ฮะ น่าสงสารจังเลยอ่ะ
โอ้ยดูสิตายหมดเลย
อ้าวว่ายังไงจ๊ะเด็กๆทำอะไรกันอยู่
ดูสิดู
อ้าวอ้าวไหน
เออ
สิ
หลีกหน่อยหลีกหน่อยสิจ๊ะทำอะไรกัน
เออเออ
คุณครูครับ
ปลาทองครับคุณครูปลาทองของโบ๊ทตายครับ
อ้าวแล้วมุงดูอะไรกันอยู่ล่ะจ๊ะเด็กๆเนี่ย
ฮ่า
ปลาทองตายแล้วครับ
ฮะ อ้าวแล้วทำไมถึงตายล่ะไหนครูดูหน่อยสิเอ๊ะนี่
ครับ เนี่ยครับ
เนี่ยครับ
บอสเลี้ยงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะจ๊ะเนี่ย สามวันแล้วครับคุณครู ฮะสามวันเองเหรอไม่น่าตายเร็วแบบนี้นะ
ใช่ใช่
อืม
อ้าวแล้วนั่นอะไรล่ะ
ใช่ไม่น่าตายเร็ว
ใช่
น่ะน้ำขุ่นเชียร์ดูสิและนั่นอีกน่ะเศษอาหารเต็มไปหมดเลย
น่าสงสาร
ฮะ
ไหนบอสดูแลปลายังไงบ้างลองบอกครูดูสิเจ้าแล้วทำไมขวดเล็กนิดเดียวเองล่ะน่ะฮะ เออคือโบ๊ทก็เลี้ยงตามที่ป๊อกบอกทุกอย่างเลยอะครับไม่ต้อง
อืม ฮะ
บอกแล้ว
ทำอะไรนอกจาก
เออ
ไง
ให้อาหารเยอะๆให้มันกินอิ่มๆแล้วป๊อกก็บอกอีกว่าขวดแค่นี้พอแล้วอ่
เออ คือ เออ คือ
อ๋อที่ว่าเยอะน่ะให้วันละกี่ครั้งอะ
อ่า
ก็ก็ให้ตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นแล้วก็ตอนกลางคืนตามที่ป๊อกบอกไงอะป๊อกบอก
ฮะ
เออ
เงี้ย
ฮะ
คือ
ป๊อก
เออ
ไปแนะนำบอสอย่างนั้นได้ยังไงอะฮะ
ฮะคือป๊อกไม่รู้
อืม อืมถ้าอย่างนั้นน่ะปลาตายเพราะว่าให้อาหารมากเกินไปนะสิใช่ไหมครับคุณครูใช่ไหมครับ
อืมใช่แล้วล่ะจ้ะเนี่ยโบ๊ทครูจะบอกให้นะว่าการที่เราเลี้ยงสัตว์อะไม่ว่าอะไรก็ตามเราจะต้องรู้ด้วยว่าต้องเลี้ยงยังไงให้ทานอาหารยังไงป๊อกก็ด้วยนะจ๊ะไม่รู้จัริงก็อย่าไปแนะนำเพื่อนผิดๆอีกละคราวเนี้ย
คร บ เออก็ป๊อกคิดว่า
อืมแย่เลย
คิดว่าคงเลี้ยงเหมือนเจ้าป๊อกแป๊กอะครับทุกทีป๊อกเลี้ยงป๊อกแป๊กก็ให้กินเยอะๆเหมือนกันไม่นึกว่าปลามันจะไม่เหมือนป๊อกแป๊กนี่นะ
เฮ้ ยป๊อก
อืม
เอ๊ะอะไรเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะ
อืมอะไรอ่ะ
ฮะอ๋อนั่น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 เกมของเล่นอันใหม่ของ
อ้าว
เอ้ยดู
ป๊อกนี่นะ
ฮะ
สิเอ๊ะ
จะป๊อกแป๊กขับมาทำไมเนี่ยโอ้ยดู
ป๊อกแป๊ก
ฮะ
สิ กัดของป๊อกพังหมดแล้วของเล่นอันใหม่อ่ะดูสิทำไมป๊อกแป๊กทำอย่างนี้อ่ะ
ฮะ กัดหมดเลยเหรอ อืมเห็นไหมล่ะจ๊ะว่าสัตว์เลี้ยงอ่ะก็ไม่ใช่ว่าจะ
ดูดิ
ป๊อกแป๊กเหรอ
ดีเสมอไปนะเพราะฉะนั้นน่ะจะต้องดูแลให้ดีด้วยไม่งั้นก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
โอ้ยเสียดายของเล่นน่ะดูดิยังไม่ได้เล่นเท่าไหร่เลยป๊อกแป๊กนะจ๊ะป๊อกแป๊ก
เป็นยังไงล่ะ กัดพังหมดเลยไม่รู้เป็นยังไงล่ะ
ละครหุ่นจบไปแล้ว สนุกถูกใจน้องๆใช่ไหมล่ะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของพี่ตราสมอแล้ว ไว้พบกันใหม่วันอาทิตย์หน้า วันนี้ต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ สนับสนุนโดยชุดนักเรียนตราสมอ
เกร็ดความรู้
เกล็ดความรู้
สวัสดีครับ มาพบกับคุณหมอธนบุรีในช่วงเกร็ดความรู้กันนะครับ วันนี้มีการ์ตูนสนุกๆดูแล้วได้ความรู้มาฝากน้องๆด้วยนะครับ เอาละถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลธนบุรี
ตอนรถเข็นของในซุปเปอร์มาร์เก็ต
ฮึบโอ้ยโอ้ย
อืมอ๋ออ้าวรับอะไรเพิ่มไหมครับยาย
จริงๆขอยาทาแก้ปวดแขนด้วยนะ
อืมแล้วเอาไปทำอะไรล่ะครับคุณยายครับ
โอ้ยายก็มาซื้อของนี่แหละหิ้วของหนักๆมันก็ปวดแขนเป็นธรรมดานะ
โอ้โอ้อืมงั้นเหรอครับคุณยายครับ อืม
แต่ยายก็ชอบนะเหมือนได้ออกกำลังกายร่างกายจะได้แข็งแรงฮึบฮึบ
อืม อืมนี่ครับคุณยายครับอืม
ขอบใจจ้ะพ่อหนุ่ม เออ
อืม
โอ้ย
โอ้ยซื้อของที่ไรทำไมถึงได้ทรมานอย่างนี้เนี่ยโอ้ยหนักเหลือเกินเฮ้ย
อ้าวนี่โอ้โอ
โอ้อ้าวโอ้
เอ๊ะจะทำยังไงดีนะให้ลูกค้าไม่ต้องหอบหิ้วของหนักๆเนี่ยนะเอ๊ะอ้าใช่แล้ว
เออ
เอาตะกร้ามาผูกติดกับเก้าอี้มีล้อแบบนี้ลูกค้าก็ไม่ต้องหิ้วของให้เมื่อยแล้วละอืม โอ้โอเชิญเลยครับเชิญทดลองใช้อุปกรณ์ชิ้นใหม่นะครับ คุณยายครับไม่ลองใช้หน่อยเหรอครับ
อ๋อ โอ้ อ๋ออ๋อจุยโอ้แหมมีถังขยะตรงนี้พอดีเลย
จะอุ๋ยอ้าวอุ๋ย เออเออคือเออ
คนแรกที่เอารถเข็นมาไว้ในซูเปอร์มาร์เก็ตก็คือเจ้าของร้านในเมืองโอกลาโฮมา ชื่อซิลแวนโกแมน ซึ่งช่วงแรกๆก็ไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่ จนกระทั่งในที่สุดซิลแวนก็คิดวิธีให้คนหันมาใช้รถเข็นจนได
นี้เนี่ยโถ่เอ้ยโอ้ยอ้าโอ้
้
ดู
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
หรอ
ชึบฮบะฮะโอ้โหแม่สบายสบายไม่ต้องถือของหนักละลาละลา
อืมโอ้
ว้าว
ว้าว
โอ้
โอ้ว้าวว้า
โอ้ เยี่ยมไปเลยแจ๋วที่สุดเลยแบบนี้เนี่ยฮะ
ว เฮ้ยไม่ต้องทนเมื่อยอีกแล้วเรา
มาถูกใจคนไวยทองโอ้
อืม โอ้ขอบใจมากนะ อืมอ่ะนี่ค่าจ้างที่ช่วยเข็นรถ
โอ้โห แม
ให้ทุกคนได้เห็นกั่น
ดูท่าทางแผนของคุณซิลแวนเนี่ยจะได้ผลดีเลยนะครับเนี่ย ว้าวจอดอยู่นี่เองรถเข็นไปเลยไปเลยโอ้ช้อปปิ้งสบาย
เอ้ยตามมาติดๆเลย อ๋อเอ๊ะเอ๊ะอ๋ออ๋ออืม
อ๋อ เข็นไปเลยนะจ๊ะตา
การ์ตูนเกร็ดความรู้จบลงแล้ว สนุกใช่ไหมล่ะครับ คุณหมอธนบุรีหวังว่าน้องๆคงจะได้รับความรู้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้คุณหมอธนบุรีต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลธนบุรี
นิทานสอน
นิทานสอนใจ
สนับสนุนโดยโฮมมี่เวเฟอร์สอดไส้ครีมช็อกโกแลต
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านของชาวอินเดียนแดง มีพี่น้องสามคน คือสายลม ภูผา และนาที สายลมพี่คนโต มีความสามารถวิ่งได้เร็วปานลมพัด ส่วนภูผาพี่คนรอง มีฝีมือในการต่อสู้ที่เก่งที่สุดในหมู่บ้าน ทั้งสองจึงเป็นที่ชื่นชมของทุกๆคน
อยากนี่แน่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 ฮึบฮึบฮึบ
ฮ่า พี่ภูผาหลบมาซ้อมอยู่ที่นี่เอง
ฮึบ ฮึบ ฮะอ้าวนาทีนี่เองมีอะไรเหรอ
แล้วนาทีก็ถามถึงของวิเศษ
อ๋อของวิเศษของพี่น่ะเหรอฮะ
พี่มีใช่ไหมครับ
มีสิอยากรู้ใช่ไหมล่ะนี่ไงถุงมือวิเศษนี่ไง
ฮ่านี่เองเป็นของวิเศษของพี่ งั้นผมขอยืมวันหนึ่งได้ไหมครับ
ภูผาให้นาทียืมถุงมือวิเศษไป และนาทีก็ไปหาสายลม นาทีถามถึงของวิเศษของสายลม ฮะอะไรนะ ของวิเศษน่ะเหรอ อืม ก็เจ้านี่ไง รองเท้าวิเศษที่ทำเองกับมือน่ะ
จะทำให้วิ่งเร็วใช่ไหมครับ
อืม แน่นอนที่สุดเลย
อืม งั้นผมขอยืมวันหนึ่งได้ไหมครับพี่
อืม เอาไปสิ แต่ต้องคืนพี่นะ
อืม เอ๊ะเราจะใช้อะไรก่อนดีนะ <laughs> ใช้รองเท้าวิเศษ หรือว่าถุงมือวิเศษดีนะ ต่อไปเราก็จะเก่งแล้ว <laughs> ฮะ ฮะฮะฮะ ช่วยด้วยพี่สายลมพี่ภูผา เรามีถุงมือวิเศษอยู่แล้วนี่ ตายซะเลย เจ้าเสือร้าย
ฮะฮะ
นี่นะ นี่นะฮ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 ะนี่นะเอ๊ะทำไมไม่เป็นอะไรเลยอ่ะ เฮ้ย เออไม่เป็นไรเรามีรองเท้าวิเศษอยู่นี่นะ ตามมาเลยจ้างให้ก็ตามไม่ทัน ตามมาเลยตามมาเลยวู้วู้วู้ฮะฮะตามทันได้ยังไงเนี่ยช่วยด้วยฮะ
เสร็จแน่
ฮึบ ฮึบ ฮะนาทีปลอดภัยดีใช่ไหม
ปลอดภัยดีครับขอบคุณมากครับพี่
เสร็จแน่สามคนเสร็จแน
ฮะหยุดนะเจ้าเสือหยุดเดี๋ยวนี้นะเออต้องเจอกับข้านี่แน่ฮุบเจนี่แน่นี่แน่นี่แน่อืมเป็นยังไงล่ะ
่
อ่าเรียบร้อยแล้วล่ะ
แล้วนั่นพี่ภูผาไม่ได้ใส่ถุงมือวิเศษนี่ เอ๊ะ ส่วนพี่สายลมก็ไม่ได้ใส่รองเท้าวิเศษ แต่ทำไมยังเก่งอยู่อีกล่ะ ทั้งๆที่เราอะยืมไปแล้วนี่นะ
ดังนั้นทั้งสามจึงไปหาหัวหน้าเผ่าเพื่อถามถึงของวิเศษ
ท่านหัวหน้าช่วยบอกเราด้วยเถอะครับ
เด็กเอ้ยเด็กน้อยสายลมในแต่ละวันเจ้าทำอะไรมากที่สุดละฮะ
อืมข้าน่ะเหรอ อืมข้าว่าเขาคงจะวิ่งละมั้ง เพราะข้าออกวิ่งทุกเช้า
อืมอืมแล้วเจ้าภูผาล่ะทำอะไรบ้างอะ
หลังจากตื่นนอนแล้วข้าก็ฝึกต่อสู้ออกกำลังกายทุกวันเลย
นั่นแหละคือของวิเศษความอดทนและก็การฝึกฝนทำให้เราเก่งขึ้นนะรู้ไหม
อ๋อ
เข้าใจแล้วครับท่านหัวหน้า
แล้วนาทีก็ฝึกฝนวิชากับพี่ๆด้วยความอดทนและมุมานะ จนเก่งที่สุดในหมู่บ้าน
สนับสนุนโดยโฮมมี่เวเฟอร์สอดไส้ครีมช็อกโกแลต
สวัสดีครับ มาพบกับพี่ตราองุ่นในช่วงคำศัพท์น่ารู้กันบ้างนะครับ เราดูการ์ตูนสนุกๆกันมาหลายเรื่องแล้ว ทีนี้เราก็มาท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันบ้างนะครับ ว่าแต่จะมีคำว่าอะไรบ้างนั้น เราไปดูกันเลยครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่น
สายลมพี่คนโตมีความสามารถวิ่งได้อย่างรวดเร็ว ขนาดกระต่ายยังพ่ายแพ้ คำว่ากระต่ายภาษาอังกฤษคือ
R A B B I T rabbit.
กระต่าย
A rabbit.
กระต่าย
A rabbit.
กระต่าย นาทีน้องคนเล็กต่อยกับเสืออย่างเอาจริงเอาจังแต่เสือกลับไม่รู้สึกสะทกสะท้านแล้วยังตอบโต้ด้วยการคำรามคำว่าคำรามภาษาอังกฤษคือ
R O A R roar.
คำราม
Roar.
คำราม
Roar.
คำราม นาทีถูกเจ้าเสือรังแกแต่ภูผาผู้เป็นพี่ชายเข้ามาช่วยให้รอดพ้นจากเจ้าเสือไว้ได้ทันคำว่าเสือภาษาอังกฤษคือ
T I G E R tiger.
เสือ
A tiger.
เสือ
A tiger.
เสือ
น้องๆอย่าลืมจดคำศัพท์เก็บเอาไว้ท่องจำด้วยนะครับ เอาละวันนี้พี่ตราองุ่นต้องไปก่อนแล้ว ไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้า ตอนนี้ไปวาดรูปกันต่อเลย ไปเลยครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่น
มาวาดรูปกันเถอะ
สนับสนุนโดยชุดนักเรียนตราสมอ สนับสนุนโดยชุดนักเรียนตราสมอ
วันนี้เบ๊นโบ๊ทจะชวนน้องๆไปพบกับกิจกรรมดีๆที่โรงเรียนอนุบาลเทียมประสิทธิ์ศาสตร์จะสนุกสนานกันแค่ไหนไปชมกันได้เลยครับ
ใสสะอาดไม่เหม็นหืน
ช่วยส่งเสริมสุขภาพร่างกายของเราได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะ
แล้วอาทิตย์หน้าเบ๊นโบ๊ทจะพาไปพบกับน้องๆที่โรงเรียนไหนอีกบ้างอย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับ
การ์ตูนกำลังสนุกเลยมาถึงช่วงท้ายรายการแล้วล่ะครับ
แต่ถ้าอยากดูอีกก็ไปชมต่อได้ที่เพจเบ๊นโบ๊ทของเรานะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับน้องๆ
แล้วพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สิบสาม
เบนโบ๊ทโชว์สวัสดีครับ
เบนบอสโชว์ สวัสดีครั บ